สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกบในช่อง Kopnantiya กันอีกแล้วนะคะ หายไปนานเลยนะคะ วันนี้กลับมาแล้วพร้อมกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ที่กบใช้แล้วชอบนะคะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปต่อไปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้กันค่ะทุกคนนั่นก็คือ cleansing ผักนะคะ ขอสารภาพเลยนะคะว่าเพิ่งเคยใช้เลยค่ะ หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่กบทำไมเชยจังทำไมเพิ่งเคยใช้เพิ่งเคยใช้จริงๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายปีก่อนนะเคยเห็นรีวิวนะเยอะเหมือนกันนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นฟองฟู่ๆมันดูน่ากลัวก็เลยไม่ค่อยกล้าใช้นะคะ แล้วพอดีเพิ่งไปดูรีวิวของเกาหลีมานะรู้สึกว่าเฮ้ยน่าใช้จังก็เลยลองสั่งมาใช้นะคะสรุปว่าโอเคเลยนะใช้ดีแต่ก็จะมีบางจุดที่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ค่อยชอบนะคะแต่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักผลิตภัณฑ์กันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Wonder Bath นะคะ ชื่อของเขาก็คือ Super Vegitoks Cleanser นะคะ อันนี้มันจะเป็นสูตรสีเขียว คือกบสั่งสูตรสีเขียวมานะคะ เพราะอันนี้เหมือนเป็นสูตรแบบ original ของเขานะ จริงๆเขามีอีกหลายๆสูตรมากเลยนะคะซึ่งตัวเนี้ยขวดเดียวอะมันเหมือนทำอะไรได้หลายอย่างมากเลย มันเหมาะกับคนขี้เกียจอย่างเรานะคะ กบเป็นคนชอบใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็น 2 in 1 3 in 1 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าแบบขวดเดียวครบจบทุกอย่างนะ แล้วปกติเนี่ยเวลาเราล้างหน้าทำความสะอาดหน้าเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องใช้เป็นแบบ cleansing oil cleansing water อะไรอย่างนี้ก่อนใช่ไหมเพื่อเช็ดพวกแบบคราบสิ่งสกปรกบนหน้าครีมกันแดด หรือว่าบางคนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องใช้เนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องมาใช้โฟมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้านะคะ มาล้างทำความสะอาดอีกมันก็หลายรอบเนาะแล้วในการใช้ cleansing oil เนี่ยนะคะ ทุกคนเราก็จะต้องใช้สำลีใช่ปะซึ่งขวดเนี้ยมันจะแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะทำหน้าที่ล้างทำความสะอาดเมคอัพหรือว่าพวกครีมกันแดดได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนโฟมล้างหน้าไปในตัวเลยนะคะ แล้วก็ใช้เป็นสครับแล้วก็มาสก์หน้าได้ด้วยนะคะทำได้หลายอย่างมากๆเลย เดี๋ยวพูดวิธีใช้งานคร่าวๆก่อนนะคะ ก็คือเวลาเราจะทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยเราก็เอาน้ำแปะๆที่หน้านิดนึงนะคะ แล้วเราก็กดผลิตภัณฑ์เนี่ยเอามาทาที่หน้านะคะ มันก็จะเกิดฟองฟูๆขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้นะคะ คือยิ่งทิ้งไว้นานนะฟองมันจะยิ่งฟูขึ้นมาเรื่อยๆทุกคน ซึ่งทางแบรนด์เขาบอกว่าฟองเนี้ยมันจะดูดซับพวกเครื่องสำอางเมคอัพต่างๆ แล้วก็สิ่งสกปรกเนี่ยออกมากับฟองนะคะ พอทิ้งไว้สักพักก็ล้างทำความสะอาดตามปกติเลยนะ สำหรับสูตรสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นสูตรน้ำผักแล้วก็ผลไม้สีเขียวทั้งหมด 15 ชนิดนะคะ ส่วนผสมหลักๆนะก็จะมีบรอกโคลีอะโวคาโดกะหล่ำปี แล้วก็มะนาวนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีผักอย่างอื่นอีกเยอะมากเลยนะ คุณสมบัติของเขาก็คือช่วยล้างเมคอัพนะคะ แล้วก็ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกต่างๆ ได้อย่างล้ำลึกเลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะช่วยบำรุงผิวนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ช่วยลดสิวนะคะ โดยเฉพาะพวกสิวอักเสบหรือสิวผดอ่ะ อันนี้กบใช้แล้วได้ผลนะ และหลายๆคนใช้แล้วบอกว่าสิวผดหายนะคะ นอกจากนี้รูขุมขนก็จะกระชับมากยิ่งขึ้นด้วย นอกจากสีเขียวเขาก็จะมีตัวอื่นๆออกตามมาอีกนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีม่วง สีแดงนะคะ ซึ่งแต่ละอันก็จะเหมาะกับสภาพผิวแต่ละแบบกันนะ ก็ลองไปเลือกกันดูนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบมีปัญหาเรื่องสิวก็ใช้สีเขียวได้ ซึ่งกบซื้อสีเขียวมา เพราะว่าช่วงนี้กบมีสิวเยอะ กบคิดว่ามันเป็นเพราะฝุ่น PM แล้วกบก็นอนน้อยด้วย คือสิวบุกเยอะมากนะคะ มีทั้งสิวอักเสบแล้วก็สิวผดด้วยนะ ก่อนจะมาถ่ายคลิปเนี่ยกบแต่งหน้าไว้แล้วนะคะ คือวันนี้กบทาครีมกันแดด แล้วก็ทาแบบ cushion นะเหมือนเป็นรองพื้นเบาๆนะ แล้วก็ปัดแก้ม ก็ทาตามาหน่อยนึงนะคะ คือปกติเวลากบใช้ขวดเนี้ยกบจะแต่งหน้าอ่อนๆนะ เหมือนทาครีมกันแดด แล้วก็ทาแป้งแบบมีรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าแต่งเต็มนะสำหรับกบ เพราะปกติกบไม่ค่อยแต่งหน้าเท่าไหร่ แต่เดี๋ยววันนี้จะทาลิปเพิ่มด้วย อันนี้แบบเลือกลิปมาสีเข้มเลยนะ เพราะว่า Wednesday กำลังมา คือกบอยากให้หลายๆคนเห็นด้วยว่าถ้าเราแบบแต่งหน้าจัดนิดนึงแต่งหน้าสีเข้มๆเนี่ยมันจะแบบลบออกไหมนะ ซึ่งปกติลิปอันนี้มันอยู่ค่อนข้างทนเหมือนกันนะ แอบปัดแก้มเพิ่มด้วยอะ ใช้มือเลยแล้วกันนะ อันนี้คือมารีวิวให้ดูนะ ไม่ได้จะไปเล่นงิ้วนะ ไม่ได้จะไปเล่นงิ้วนะ ประมาณนี้นะ นี่คือแต่งหน้าจัดมากจัดสุดในชีวิตแล้วนะ ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำลูบๆนิดนึงนะ นี่บีบออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เป็นเนื้อเจลประมาณนี้สีเขียวๆ คือแบบมันจะข้นๆน่ะ แล้วก็สีแบบเหมือนน้ำผักเลยอะ กลิ่นก็คือหอมสะอาดสะอาดนะทุกคน ไม่ได้แบบออกแนวกลิ่นผักอะ พอเราทาไปที่หน้ามันก็จะแบบเริ่มมีฟองละทุกคน ตรงตากบจะยังไม่ทานะ เดี๋ยวมันแสบอะ เดี๋ยวไว้แบบตอนจะล้างหน้าแล้วหลับตาแล้วก็ค่อยทานะ ทุกคนเห็นป่ะว่าคือฟองมันจะค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะเขาบอกว่าทิ้งไว้หลายๆนาทีได้เลยนะ เพราะว่ามันจะทำหน้าที่เป็นมาร์คหน้าด้วยนะคะ มันก็จะทำความสะอาดพวกรูขุมขนนะ แล้วก็ตอนนี้กบมีสิวอักเสบแบบอยู่แถวๆข้างล่าง ตรงเนี้ยตรงคางอ่ะ มันเป็นตรงนี้ตลอดเวลาเลยทุกคน กบคิดว่ามันเป็นสิวแมส ฟองมันจะฟูๆขึ้นมาทุกคน แต่ว่าเราจะเห็นเลยอะว่าฟองมันจะเป็นสีออกครีมครีมอะเหมือนเป็นแบบสีของรองพื้นที่กบทาไว้อะมันดูดเอาเครื่องสำอางขึ้นมาเลยนะ โอเคแล้วแหละ เหมือนกบเห็นฟองว่ามันเป็นสีออกแบบครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลออกมาแล้วนะคะ มันน่าจะทำความสะอาดเครื่องสำอางได้เยอะมากๆแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวกบจะเริ่มทาตรงปาก จะล้างหน้าแล้วนะ คือเพิ่งล้างหน้าเสร็จเลยนะดีมากเลยนะกบชอบมากๆเลยตรงที่มันทำให้รู้สึกว่าผิวเรามันสะอาดจริงๆนะคะแล้วพอจับดูพวกรอยสิวอะมันก็จะมีความแห้งๆ แล้วจากการใช้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคือวันไหนที่กบมีสิวอักเสบอะหรือว่าบางวันเนี่ยรู้สึกคันหน้าเป็นสิวผดอะนะคะเวลาใช้ตัว คลีนซิ่งผักเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันเหมือนมันลดระยะเวลาในการรักษาสิวลงไปอะเช่นปกติเนี่ยสิวแบบเม็ดนึงอะมันอาจจะอยู่3วัน4วันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่เวลาใช้ คลีนซิ่งผักเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าหลังเราใช้สักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยจับรอยสิวแล้วมันจะแห้งแล้วบางทีมันเป็นสะเก็ดแล้วหลุดออกไปเลยนะไม่ต้องแบบไปทายาสิวเลยอะแต่ว่าถ้าเราไปทายาสิวคืนนั้นอะไรเงี้ยวันรุ่งขึ้นมันก็จะแบบลอกไปอีกทีละนิดทีละนิดนะคะรู้สึกว่ามันหายเร็วกว่าปกตินะเลิศมากจริงนะคะในแง่ของการรักษาสิวนะเดี๋ยวเราจะเอาโทนเนอร์เนี่ยลองเช็ดหน้าดูนะคะว่าใช้แล้วเนี่ยจะยังมีเครื่องสำอางติดอยู่บนใบหน้าหรือเปล่านะคะเพราะปกติเวลาเราใช้พวก cleansing oil เนี่ยมาเช็ดหน้าอีกทีหนึ่งเนี่ยบางทียังมีแบบคราบรองพื้นเครื่องสำอางติดอยู่เลยนะคะเดี๋ยวลองดูนะ ปากเนี่ยมันควรจะมีนะเพราะว่าสีปากตอนแรกมันทาไว้เข้มมากนะ เฮ้ยไม่มี คือไม่มีเลยอะ เดี๋ยวลองเช็ดที่หน้าดูนะ คือไม่มีคราบเครื่องสำอางเลยนะนี่นะคะรู้สึกว่าตรงปากก็คือไม่มีสีแล้วนะสะอาดเลยแล้วก็รอบดวงตาก็โอเคเลยนะพวกอายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยล้างสะอาดมากๆนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่กบลองใช้โทนเนอร์เช็ดหลังล้างดูนะคะคือ work มากนะสรุปได้ว่าได้ผลจริงนะในการล้างเครื่องสำอางนะคะมันลดขั้นตอนในการล้างหน้าไปได้เยอะเหมือนกันนะสบายประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกด้วยนะคะ พูดถึงข้อดีไปเยอะนะคะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างแล้วมันเป็นข้อเสียที่กบว่ามันค่อนข้างหนักเหมือนกันนะก็คือกบแบบเป็นคนผิวแห้งเวลาใช้แล้วหน้าแห้งมากทุกคนสมมติว่าเราล้างไปแล้วเราทิ้งไว้เราไม่ได้ทาครีมเลยทันทีจะรู้สึกเลยว่าผิวหน้ามันค่อนข้างแห้งนะแต่ความแห้งเนี้ยมันทำให้สะเก็ดพวกสิวมันหลุดนะทุกคนมันก็เหมือนต้องแลกกันนะอารมณ์เหมือนเวลาที่เราทายาสิวหรือว่าครีมต่างๆที่ใช้รักษาสิวส่วนใหญ่มันจะทำให้หน้าแห้งเหมือนกันเนาะความที่เป็นคนผิวแห้งอ่ะจะไม่ค่อยชอบจุดนี้เท่าไหร่แต่ว่าวันไหนที่เราไปออกกำลังกายมาหน้ามันๆนะหรือว่าไปเจอสิ่งสกปรกอะไรเยอะๆเวลาใช้มันก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันแห้งมากนะดังนั้นกบก็เลยจะเลือกเอาไว้ใช้ในวันที่กบแบบบางทีไปออกกำลังกายมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันที่อยู่บ้านแล้วผิวมันแบบสภาพผิวปกติที่มันแห้งอยู่แล้วกบก็จะพยายามไม่ใช้ตัวนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครเป็นคนแบบผิวมันผิวผสมอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้เลยนะกบว่าน่าจะใช้ดีเลยแหละหรือว่าจริงๆแล้วว่ากบอาจจะไม่ได้เหมาะกับสูตรสีเขียวก็ได้นะคิดว่าถ้าขวดนี้หมดแล้วว่าจะลองหาซื้ออีกสูตรหนึ่งดูที่มันรู้สึกว่ามันเหมาะกับสภาพผิวของเราจริงๆแล้วลองใช้ดูนะคะ อ่ะสรุปให้ว่าใครที่มีความขี้เกียจในการล้างหน้าไม่ชอบความหลายขั้นตอนนะคะแล้วรู้สึกว่าแบบมีปัญหาสิวหรือหน้ามันน่ะใช้ คลีนซิ่งผักขวดนี้คือกบว่าดีเลยนะลองดูนะคะเดี๋ยวกบจะแปะลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะราคาแต่ละร้านมันก็แตกต่างกันนะคะลองเลือกดูแล้วกันเนาะหรือว่าถ้าใครอยากจะแบบออกไปหาซื้อเองนะคะก็ระวังของปลอมด้วยนะคะเพราะว่ามันมีของปลอมนะใช้แล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาพิมพ์บอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะคะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย